จังหวัดตราดเดินหน้าจัดระเบียบรถตู้โดยสารสาธารณะตามนโยบายคสช.นายพยัคฆพันธุ์ โพธิ์แก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราด เป็นประธานในการประชุมการจัดระเบียบบนรถตู้โดยสารสาธารณะในเขตพื้นที่จังหวัดตราด โดยมีคณะกรรมการจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม เพื่อดำเนินการจัดระเบียบรถตู้โดยสารสาธารณะตามนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ที่ห้องประชุมราชรถสำนักงานขนส่งจังหวัดตราด รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดกล่าวว่าตามที่คสช.โดยกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย มีนโยบายให้ทุกจังหวัดดำเนินการจัดระเบียบรถตู้โดยสารสาธารณะให้เป็นไปอย่างยั่งยืนเพื่อประชาชนได้รับความสะดวกและปลอดภัย ขจัดปัญหาการจราจรที่เกิดจากการกีดขวางและแก้ไขปัญหาผู้มีอิทธิพล จึงมอบหมายให้ผู้ว่าราชการจังหวัดรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง ประกอบกับมีการร้องเรียนในเรื่องการให้บริการของรถตู้สาธารณะ ที่เข้ามาที่จังหวัดจึงได้ประชุมผู้ที่เกี่ยวข้องในครั้งนี้ โดยเฉพาะในประเด็นที่มีการร้องเรียนเรื่องการนำรถที่จดทะเบียนไม่ถูกต้องมาวิ่งเป็นรถโดยสารสาธารณะ ด้านนายพรศักดิ์ไทยเจียมอารีขนส่งจังหวัดจันทบุรี รักษาราชการแทนขนส่งจังหวัดตราดกล่าวว่า ภายหลังการประชุมในครั้งนี้หน่วยงานหลักที่เกี่ยวข้องทั้งสามหน่วย จะดำเนินการตามแนวปฏิบัติและกฎหมายที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะการนำรถตู้โดยสารที่ไม่ได้จดทะเบียนรถตู้โดยสารสาธารณะมารับผู้โดยสารอย่างจริงจังตามพรบการขนส่งทางบกพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง